สวัสดีครับ สวัสดีอยู่อยู่กับช่องฟิล์มนราธิปลำเพลินนะครับผม <coughs> สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมช่องฟิล์มนราธิปลำเพลิน Official นะครับผมมาตอนใดกระปัดผมย่ำนั่นนะครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับ มามาโดมแล้วนะครับผมสีซ้อมนะครับผม หน้าตาก็สิประมาณสดๆนิดหน่อย ก็คืออัน <coughs> ก็คือวันนี้นะครับผมก็มาซ้อมมาซ้อมประมาณบ่าย เลิกเลิกเมื่อเช้าประมาณหกโมงนะครับผม ประมาณนั่นแหละหกโมงตีห้าหกโมงนะครับผม ก็ไปแวะกินข้าวนะครับผมก็ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่แม่ได้เบิ่งเนาะแต่เช้า นะครับผมผมดูตอนนี้สามสี่พันแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาดูนะครับผม กลากะ มา เห็นนั่นขอมาหลายว่าถ่ายหน้าให้เบิ่งแหน่หน้าผมมันมันบ่เป็นตาเข้ากล้องแหม <laughs> บ่ได้แต่งบ่ได้หยังเลยเนาะมันมันหน้าสดนะครับผมก็เลย อันนี้ก็คือ ถ่ายเพื่อคนดูนะครับผม หน้าสดๆเลยนะครับผมสิว่าผมขี้ร้ายก็ว่าได้เด้อเพราะว่า หน้าผมมันบ่ได้นะครับผม <coughs> ขอขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาเบิ่ง นะครับผมก็ขอขอบคุณทุก กำลังใจนะครับผม วันเปิดวงวันพรุ่งนี้นะครับ เปิดวงมื้ออื่นนะครับผม ตอนนี้เขากำลังจะ นี่เวทีนะครับผมแล้วเขาก็รื้อเวทีนะครับผมก็คือ เขาสิซ้อมก่อนนะครับผมมื้อนี้มื้ออื่นก็ น่าสิขนเวทีออกนะครับผม วันนี้ซ้อมอยู่ที่โดมนะครับผมเพราะว่ากลัวฝนตกตอนแรกว่าจะ ขนเวทีออกไปตั้งอยู่พู้นเลยอยู่สนามที่ว่าที่จัดงานนะครับผม แต่ก็บ่ได้ตั้งนะครับผมก็คือ เปลี่ยนแผนใหม่ ก็คือมาที่โดมดีกว่าเพราะว่าโดมมันมีโดมนะครับมัน มันบ่ตากฝนไหมครับ เกิดฝนตกว่าเราลานจนถึงสว่างอยู่แล้ววันนี้ก็น่าจะสว่างอีก นะครับผม ก็สิประมาณนั้นนะครับ กะ ผมก็บ่มีหยังสิเว้าหลายนะครับผมก็เพิ่ง เข้าหานะครับผมเข้าหาเพิ่งหัดเว้าเอาง่ายๆซะ ซะมันมาใหม่เนาะ นะครับผม กะ ผมก็จักสิเว้าจั่งใดเนาะครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกคนนะครับผมที่อยู่ด้วยกันมานะครับผมขอบคุณพ่อๆแม่ๆที่เข้ามาดูจนแบบ ติดตามตั้งแต่วันแรกก็มีนะครับผมเยอะแยะนะครับผม <coughs> เสียงอาจจะอันนี้นะครับผม ผมมันโปรโมทได้บ่เนี่ย อันนี้อร่อยนะ มันเป็น เยลลี่นะครับผม ขอบคุณแม่วาวานะครับที่แบบว่า เออวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องนี่แหละครับ ว่า แม่ว่าว่า แกไอ้นี่มาให้ ซื้อทองมาให้ครับผม ผมก็เลย ได้โอกาสดีว่าถ่ายคลิป ให้ได้เบิ่งกันนะครับผม นี่แกเอามาให้แล้ว แต่ว่าแกบอกว่าแกไม่เข้ากล้องนะครับผม ตอนนี้แกอยู่ห้อง นะครับ นี่นะครับผมก็ขอขอบคุณแม่วานะครับผม อันนี้ทองแท้นะครับผมทองแท้นะครับ อันนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมตอนแรกผมไม่มีนะ นี่นะครับ สวยงามไหม แล้วใส่ให้ผมนะครับผมเมื่อวาน นี่ ขอบคุณแม่วานะครับ นี่ ผมเอาอ่อน แกเอาให้เมื่อวานนี่แหละ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ผม เพิ่งจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับผม นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกัน อันนี้คือเส้นเก่า เนี่ยเส้นเก่านะครับผม ตันนี่ นี่นะครับผม อันนี้เส้นเก่าที่ว่าพี่เปาพาไปซื้อน่ะ ที่ว่าถ่ายคลิป ตอนนั้นนะครับ เนี่ยเส้นเก่า นะครับ โอ้ยยาวอยู่เด้ ยาวอยู่ <laughs> แล้วก็มีเส้นใหม่นะครับผม แล้วก็แหวนแหวนเออ เงินหรือเปล่า เป็นเงินนะครับ อันนี้อันนี้สร้อยสร้อยใหม่นะครับผม แม่ว่าซื้อมาให้ มันจะเป็นคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้มันจะกลม มันพันพันลายเดียวกัน แต่ว่ามันจะกลม แน่นกว่ากันนะครับ หนากว่ากัน เดี๋ยวใส่ให้ดู นะครับ ก็ผมสิถอดสร้อยออกนี่เพราะว่า ผมแพ้นะครับผมมันมันอันนี้ไหม ถ้ามันร้อนๆหรือเหงื่อนะครับผม มันโดนสร้อยใช่ไหมแล้วมันมาสีอ่ะ มันจะ เป็นแผลนะครับผมเป็นแผลเนี่ย เป็นแผลนะครับผม ถ้ายามมันร้อนๆแห้งๆเต็มข้อได้เลยครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นจุดนะครับผม แต่มันด้านนะครับ มันเป็นด้านไปเลยมันคัน นะครับคือจั่งขี้กากนี่แหละแต่ก็บ่แม่น เพราะว่ามันเป็นนี่สร้อยมันผมก็ทายาไว้ ก็บ่ทันได้เซาดี นะครับผม เนี่ยอันนี้แหวนแม่วาซื้อมาให้นะครับผม ผมก็ น่าจะไปซื้ออีกอยู่นะครับ คิดว่านะครับ ซื้อมาเก็บไว้ นี่แหวน นะครับ ที่ผมไอเนี่ย แกว่าให้ผมเก็บแหวนตัวนี้ไว้นะครับผม เนี่ย ก็คือมันมันใส่ได้แค่นิ้วก้อย แกว่าถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ แต่ว่าผมไม่เปลี่ยนนะครับ <laughs> เก็บตัวนี้ไว้ดีกว่า แล้วก็ ถ้าอยากได้แหวนก็คือไปซื้อใหม่นะครับ แต่ว่า มันสวยอะ มันสวยดิ เส้นมันเล็กมากเลยนะ เส้นมันยาวแต่ว่ามันน่าจะซ้ำกันนะครับ เดี๋ยวผมเทียบก่อนแป๊บหนึ่ง กับอันเก่า ผมเท อุ้ย เส้นเส้นที่ว่าใหม่เนี่ย ยาวกว่านะครับ ขนาดผมเนี่ยมึงมันเป็นน้อยๆเลยน้อยๆน้อยก็เส้นเนี่ย แต่ว่ามันยาวกว่า แบบงง นี่นี่มันมันจะเป็น เป็นแบบ เนี่ยลายงูหรือเปล่า ผมก็ดูทองไม่เป็นนะครับผมว่าเป็นลายอะไรส่วนมากพี่เปาจะเลือก บอกแนะนำว่ามันเป็นลายอะไร แต่ว่า ผมชอบอยู่นะครับ ชอบ ผมจะชอบทั้งสองลายเนี่ย สองลายเนี่ย ผมสิมาทั้งสองเอ้ย เนี่ยนะครับ มันจะเป็น มันมันมันเป็นอันอันนึงมันจะเป็น ผมก็บ่ฮู้นะครับผม พ่อพ่อแม่แม่น่าจะรู้อยู่ดอกว่า แต่ว่าผมบ่รู้ ผมยังไม่รู้เรื่องทองนะครับ <coughs> แต่ว่ารู้คุณสมบัติมันแหละ แต่ยังไม่รู้ว่ามัน เขาเรียกว่ายังไงบ้าง ชื่อมันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะครับผม <laughs> อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ เป็นอันแรกนะครับผมที่ อันแรกที่แบบว่าผมใส่ทองครั้งแรก และ <coughs> ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ทอง ด้วยตัวเอง นะครับ เนี่ยตัวนี้เลย แต่ว่าจี้เนี่ย จี้แม่ว่าก็ ซื้อมาให้นะครับ ซื้อสั่ง ซื้อซื้อมาให้แหละ นะครับ แล้วก็ส่งมาให้นะครับผม ก็ขอขอบคุณแม่วานะครับ ขอขอบคุณแม่มากๆนะครับผมที่คอย support บักหลามาตั้งแต่ ถึงแม่จะ แม่จะ มาช้าแต่ก็ ช้าก็ก็เหมือนไม่ช้าก็เหมือนผม เข้ามาในจุดที่แบบว่า ผมผมเข้ามาตอนแรกก็ไม่มีใครที่แบบว่า จะมา support ผมขนาดนี้นะครับผม ก็ บ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าสิได้มา พ้อกับตาเจ้าของว่า เออ แม่ยกเป็นอย่างนี้เหรอแต่ก่อนผมไม่เข้าใจนะครับคำว่าแม่ยก ผมแค่ได้ยิน เป็นแม่ยกแม่ยกนี่สิแหม ผมอยากรู้ว่าเอ้าแม่ยกคือหยังวะ ก็คือผู้ผู้ที่แบบว่าให้เงินเราจั่งซี้แม่นแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็แม่ยกนั่นแหละก็ก็แม่ยกนั่นแหละครับ แต่ก่อนก็สิมีแม่ยกหมอลำเอ่อหมอลำหรือลิเกนะลิเกนะครับผมลิเกนะครับส่วนมากจะลิเกแม่แม่ยกลิเกนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมแม่ๆทุกคนนะครับผมที่คอย support บักหล้าตั้งแต่เข้ามาในวงการหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม แต่ก่อนก็เป็นหมอลำซิ่งนะครับผมก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับผมพ่อโจแม่นุชโอ้อะไรนะที่นี่ขอขอบคุณพ่อโจแม่นุชนะครับผม ที่ที่ฮับบักหล้าเข้ามาเด้อครับผม ขอขอบคุณพ่อพ่อหรือพี่ๆที่ว่าอยู่ในวงการนะครับผมแม่ๆอยู่ในวงการหมอลำสาวน้อยที่คอยแนะนำคอยสอนคอยบอกบักหล้าแต่ละอย่างนะครับผม บักหล้าก็คอยสิเอาไปปรับปรุงหม้องใดที่มันบ่ดีนะครับผมหม้องใดที่ติมาแล้วก็สิมาแก้ไขนะครับผม เพื่อทุกคนนะครับผม เพราะว่าเรามาอยู่จุดนี้บุคลากรมันเยอะนะครับผม ส่วนมากจะเป็นแบบเรารู้หน้ารู้ใจจั่งซี้แหมครับหลายนะครับผมทั้งแดนเซอร์หรืออะไรนะครับผม เราไว้ใจใครไม่ได้นะครับนอกจากตัวเองนะครับผมถ้าเรามาอยู่จุดนี้แล้วนะครับผม แต่ก็ รักนะครับผมคนที่แบบคอยบอกคอยสอนเรานะครับผม อย่างเช่นพี่เปานะครับผมก็ขอขอบคุณพี่เปานะครับผมที่ support นะครับผมคอยบอกคอยสอนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่ให้ทุกอย่างเป็นให้ทุกอย่างนะครับผม เป็นให้ทุกอย่างนะครับผม สอนนั่นสอนนี่อันไหนที่มันบ่ดีก็ถึงเราสิด่าแต่ด้วยความด่าก็คือคำสอนนะครับผมคำด่าก็คือคำสอนของพี่เปานะครับผม ที่บอกผมนะครับผม อันใดที่อันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับแต่คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผมก็ขอขอบคุณแม่วาวาอีกครั้งนะครับผมที่ support บักหล้านะครับผม ซื้อทองมาให้นะครับผมมูลค่า อันนี้อันนี้บาทหนึ่งนะครับผม อันนี้บาทหนึ่ง ผมก็ไม่รู้นะครับผม อันนี้น่าน่าจะบาทหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้บาทหนึ่งหรือสองบาทอะน่าจะสองนะใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมก็เพราะแม่แม่เราซื้อมาเราสิมาเซอร์ไพรส์นะครับผมแกก็เซอร์ไพรส์นั่นแหละ นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมที่เข้ามาเบิ่งคอยติดตามบักหล้ามาตลอดนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมติดตามไปเรื่อยๆเด้อเบิ่งจนจบคลิปมื้อนี้ก็ <coughs> พ้อกันคลิปหน้านะครับผม มื้อนี้ก็สิน่าจะถ่ายประมาณห้าหกคลิปอยู่นะครับ หรือ หรือถ้ามันเพลินหรือมันเมื่อย ถ้ามันเหนื่อยก็คือ อาจจะไม่ไม่ใช่ว่าเหนื่อยหรอก มันก็คือแบบว่า ถ้าเวลาเรามันน้อยมันก็ได้ถ่ายน้อยนะครับผม ถ้าเวลามันมากนะครับผมก็สิถ่ายให้เบิ่งหลายๆนะครับผม แล้วก็ช่วงถ่ายก็คือบางครั้งอะอยากถ่ายแต่ว่าเพลงมันเป็นเพลงลิขสิทธิ์มันก็ถ่ายไม่ได้นะครับผมก็ขอขอบคุณ <laughs> นะครับผมคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มาคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์ไหนที่แบบว่าไอ้นี่ผม ไม่ได้แบบไอ้เนี่ยนะครับผมก็คือ ผมก็ปล่อยผ่านนะครับผม ไม่ได้ทำให้เราแบบไอ้นี่นะครับผมก็คือปล่อยผ่านนะครับคอมเมนต์ไหนดีๆผมก็จะเอามาแก้ไขปรับปรุงนะครับผมคำใดคำสอนนะครับผม ผมก็แยกแยะออกอยู่นะครับผม ไปครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ